แต่พอยายไหมอายุสิบสองขวบ เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป พี่นุดูไม่สนใจยายไหม ยังกับคนละคนกับเมื่อก่อน
หลังจากนั้น คุณพิษณุก็ไม่สนใจคุณพิมพ์ มีปัญหากับคุณพิมพ์มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ คุณรู้ได้ยังไงอะ
คุณพิษณุเขาไม่รักไหม ทำไม่ดีกับไหมนานหรือยังครับ
คุณถามทำไม
ผมได้ยินพวกคุณคุยกัน ผมก็เลยสงสัย ว่าทำไมคุณพิษณุถึงไม่รักไหม ทั้งๆที่ไหมก็เป็นเด็กดีซะขนาดนั้นน่ะ
ผมก็เคยสงสัยเหมือนคุณเหมือนกันนะ ที่จริงเมื่อก่อนพี่นุเขาก็รักยายไหมดีนะ แต่พอยายไหมอายุสิบสองขวบ เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป พี่นุดูไม่สนใจยายไหม ยังกับคนละคนกับเมื่อก่อน
หลังจากนั้น คุณพิษณุก็ไม่สนใจคุณพิมพ์ มีปัญหากับคุณพิมพ์มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ คุณรู้ได้ยังไงอะ
บางที คุณพิษณุอาจจะสงสัยอย่างที่ผมสงสัยก็ได้
คุณสงสัยอะไรเหรอ
ผมสงสัยว่า ไหมอาจจะไม่ใช่ลูกของคุณพิษณุ แต่เป็นลูกของคุณเพชร
นี่คุณคุณ คุณจะบ้าเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อะ
คืนนั้น คืนที่คุณพิมพ์หนีไปบ้านคุณเพชรก่อนที่จะไปหัวหิน คืนนั้น เขาสองคน
หยุด คุณหยุดพูดเลยนะ ถ้าคุณไม่หยุดพูด ผมจะถือว่าคุณดูถูกพี่พิมพ์
แต่ผมไม่ได้ดูถูกคุณพิมพ์นะครับ คืนนั้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไหมเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ผมบอกให้หยุดพูดไง คุณอ้างตัวเป็นครูเพชรยังไม่พอ คุณยังหาเรื่องใส่ร้ายพี่พิมพ์กับครูเพชรอีกงั้นเหรอ
บางทีไหมอาจจะเป็นลูกของผมจริงก็ได้นะครับ
ผมขอโทษ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง เธอลืมหน้าฉัน คนนี้แล้วหรือยัง เรื่องราวของสองเรา อาจเป็น